โรงเรียนบ้านบะป่าคา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต สาม เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่ที่บ้านบะป่าคา หมู่ที่ สี่ ตำบลหนองสนม อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร โดยการนำของผู้อำนวยการจรัสพงษ์สุวรรณวงศ์ โรงเรียนบ้านบะป่าคา มีนักเรียนทั้งหมด หกสิบสาม คน คณะครูและบุคลากรรวมทั้งสิ้น แปด คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านบะป่าคา จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความรู้ คู่คุณธรรม เป็นผู้นำด้านศิลปะ มีทักษะในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คำขวัญของโรงเรียน สุขภาพดี มีคุณธรรม นำวิชาการประสานการมีส่วนร่วม สีประจำโรงเรียนคือสีเหลืองแดง สีเหลืองหมายถึงการมองโลกในแง่ดี มีคุณธรรม สีแดงหมายถึงความมุมานะพยายามในการใฝ่หาความรู้ ปรัชญาของโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี โรงเรียนบ้านบะป่าคา เริ่มเปิดทำการเรียนการสอนเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านบะป่าคา ดำเนินงานโดยใช้ระบบการบริหารแบบมีส่วนร่วม ภายใต้การบริหารของท่านผู้อำนวยการจรัสพงษ์สุวรรณวงศ์ โรงเรียนบ้านบะป่าคา มีการส่งเสริมให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้พัฒนาตนเอง โดยการเข้าร่วมอบรมอย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนจัดให้มีการนิเทศการเรียนการสอนอย่างเป็นประจำ และนำข้อมูลการนิเทศภายใน มาจัดทำชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี เพื่อใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนมีการติดตั้งจอโทรทัศน์ทุกห้อง พร้อมด้วยระบบอินเทอร์เน็ตไร้สายทั่วโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนได้ใช้เป็นแหล่งสืบค้นหาความรู้ตามอัธยาศัย นอกจากนี้ โรงเรียนมีการส่งเสริมนักเรียนที่มีทักษะพิเศษด้านศิลปะและกีฬา ให้ได้รับการฝึกฝนและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ในการจัดการเรียนการสอน มีการสอดแทรกวินัย คุณธรรม และจริยธรรมในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ รวมถึงกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี โดยได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ครู และศิษย์เก่า ที่ให้การสนับสนุนและส่งเสริมกิจกรรมต่างๆด้วยดีเสมอมา ตลอดระยะเวลากว่า ห้า ทศวรรษที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านบะป่าคา ได้มุ่งมั่นพัฒนาระบบการจัดการเรียนรู้ ให้เป็นที่ยอมรับ เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานสากล โรงเรียนได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสรรสร้างเยาวชนคุณภาพ สู่สังคมไทย อันเป็นความภาคภูมิใจของสถาบันอันทรงเกียรติแห่งนี้